สวัสดีครับทุกคน ปะกับผมแหมแล้วนะครับ Dewli เนาะ วันนี้เฮามีเกมอะหยังกั๋นมาเล่นง่ายๆ เนาะ วันนี้จะปาคน มีคนเล่นอยู่สองคน ลองผ่อแล้วว่าใผจะได้ละ คนละ 100 โอเค เดี๋ยวไปผ่อเกมกั๋น ไป เกมของเฮาง่ายๆ นะครับ เกมของเฮาคือใจ๊ไม้ตะเกียบเนี่ย หนึ่งอันเนี่ย ยกไอ้สามอันนี้ขึ้นหื้อได้พร้อมๆ กั๋นนะครับ เนาะ หื้อใจ๊ตะเกียบอันเดียวเนี่ย ยกขึ้น ยกสามอันนี้ขึ้นพร้อมๆ กั๋นเนาะ เดี๋ยวเฮามีผู้ร่วมเล่นเกมสองคน คนนึ่งละเตรียมแล้วผ่อนะ เป่าเข้านึ่งมานิกนิกนิก ยังพอจะติดแล้ว เดี๋ยวเฮาลองผ่อกั๋นว่าเขาจะเยียะจาใดเนาะ หื้อคนละ 1 นาทีนะ โอเค โอเคครับทุกคน เกมตี้เฮาตั้งเป้าเมื่อกี้คือคนละ 100 อะไรเงี้ย บ่มีใผเยียะได้ เฮาบ่ได้เสี้ยงตังค์ครับทุกคน ไปลองผ่อเน่อ บ่เฉลย ไปลองหาวิธีผ่อว่าจะเยียะใดยก แต่มันยกได้แต๊ๆ ครับ ไปลองผ่อเน่อ โอเค บาย